นี่พี่น้องอาหารน้องเมฆปลาทอดกับข้าวเจ้า กินข้าวได้ปะเนี่ยอาบน้ำทาแป้งรอๆแล้วพี่น้องเลย พอหลานชายผู้ใดเด้อันนี้ฉันมาโลแท้เด้ เพิ่นสิกินข้าวได้ อืมกินเองบ่ แต่ปะไปนั่งตังปะไปนั่งโต๊ะ เอานั่งนั่ง กิน
ไม่ไม่
อ้ำ เอาปลาใส่น้ำลูก ปลาใส่น้ำเนี่ย เอาปลาใส่น้ำเอา จับปลาใส่น้ำกินปลาพร้อม เอาซะ คันคุกผสมกันยันเราบ่กินพี่น้องต้องแยกแนวนี้ โอ้ยคือบ่กินเด้ กิน กินแม่กิน กินข้าวหันมาห่วย เฮ็ดลิ้นอยู่หันละ อ้ำ อืม กิน คือบ่กินกับปลาเนี่ยลูก นี่ปลาเนี่ย ตอนใหญ่โพดเอามาสิ เป็นยังเนาะสองแม่ลูกนะเนาะ อืม บ่เอาเลยปลานะ ปีนออก มันหลายโพด บ่กินก็ว่าให้เอื้อยกินซะปลาทอด กินกับน้ำซีอิ๊วเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวเสร็จน้ำซีอิ๊วน้ำแม็กกี้ฮะนะ โอ้ยหลายโพดลูก หันมากินข้าวดีๆ กินดีๆ กิน กินข้าวดีๆเดี๋ยวแม่ไปซื้อนมเปรี้ยวให้กิน แม่ บอกกินปลาเด้อพี่น้องเด้อ แม่เราบอกกินปลา กินข้าวหุง ไปลิ่นฮะก็มาแล้วก็จับอาบน้ำแล้วก็มากินข้าว เล่นเฮือนไม่เท่าน้อยผมนี่ก็ซาบคู่มือเลย หอมหุยหุย หอมหุยหุย ซักผ้าตากผ้า ฮะก็เร็ว ก็เลยมาคั่วน้ำลูกต่อ อ้ำ อ้ำคนหล่อโอ้ยหอมแท้เด็กใกล้พระเอกหน่อย พระเอกหน่อยคือหอมแท้ ฮะ เอาใส่ปากนะไหมอะไรหมอนี่ เอาใส่ปากกินฮะ บ่กินปลาทอดโอ้ ไม่ได้ทอดบักแซ่บๆเขาบ่กิน ใบเอาแต่ซีนไว้ให้เพิ่นก้างนะ หัวปงหัวปลาให้แมวกินแมวมันก็จอบอยู่ กินแมวน้ำมาให้ ว้าวมากินปลาทอด ปลาทอดเอาไว้ให้อีนางลุงให้เอื้อยเพิ่น กินได้ไหมจับได้ไหมบ่วงนะ อ้ำ อ้ำเออคนเก่ง พวกกินปลาทอดปะนี่ หึ พวกกินปลาทอดนะ ไม่ทอดว่าแซ่บๆเขาบอกกิน อืมหอมเด็ หอมเด็ หอมผมกละ กินแต่เขา หอมโอ้ยมีแต่บอนหอมอันนี้จะเป็นอันนั้นโอ้ย มีแต่บอนหอมไปเบิดอันนี้ คนไปสั่งหอมแต่อันนี้ บ่ คนอีหยังรอแล้วยังหอมอีกอยู่ ตายเด้วนี่ สาวสิบ่เล่นนำบ่นี่ฮะ บ่มี รอแล้วเพิ่นยังหอมอีกอยู่ โอ้อ้าโตนี่ รอเพิ่นแห้งหอมบาดนี่ คนยังหล่อแห้งหอมบัดนี้ บ่ เอ้ยหล่อยังบ่พอหอมอีกบัดนี้ตายโลดอันนี้ อ่าตัวตายโลดอันนี้ หึ กิน ที่นบ่กินเอาไว้เอื้อย กินได้ไหมกินเห็นเบิดเขานี่ อ่ะมาป้อนนะ เบิดได้เข่านะพี่น้อง เบิดได้เข่านะเพิ่นกินนะ เนื้อแต่ปลา ปลาพอบ่กิน หน่อยเอ้ย กินเห็นเบิดเขานะ อืม เอาอีกบ่ เอาอีกบ่แม่ กิน อืมอืมนั่งนั่ง ปลาตัวเก่ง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 กินข้าวจนเบิดเลย กินข้าวเบิดจานเลย ฮะ กินปลา กินปลาใส่น้ำหลังดู นี่นี่นี่เอาปลาใส่เนาะ เอาปลาใส่เนี้ย เอาปลา เอาใส่เอาออกใส่ โอ้ยตัว หล่อยังบ่พอหอมอีกนะ อืมตัวหล่อยังบ่พอหอมพร้อม เอากิน เอาอีกบ่ แม่ตักให้อีกลูก เอา กิน กินบ่ กินเนาะ กินอยู่บ่กินอ่ะหรืออิ่มละ กิน อ้ำอุ้ยเก่งอะไรอันนี้ เก่งอะไรอันนี้ได้เติมข้าว ปลาบ่กิน เป็นอะไรวะคือบ่กินซีนปลาวะลูก กินอ้ำเบิดอะไรน้ำนะเบิ่งแม่เอาให้ ไปไปนั่งกินทางเด็ก กระเทินตากินเบิดสรุป มันสิได้เมียน แม่แห้งบ่มักแมงวัน เนี่ยงุมใส่ตู้ไว้ให้เอื้อยกิน มาตอนสี่โมง กินเบิดซะ เอ้ ซื้อปลามาทอดให้กินกับบ่กินเป็นอะไรเดี๋ยวนี้ฮะ เป็นอะไรเดี๋ยวนี้ฮะ เป็นอะไรเดี๋ยวนี้ฮะ อืมแต่ เรายังบ่พอหอมอีก อืม หอมอีกอันนี้เอ้ย อะ กิน ข้าวนะ เบิ้งท้องตึงแล้ว อ้ายท้องตึงแล้วอันนี้ว้ายท้องตึงแล้ว อืม ไปเร็วเด้อป้าลุงบายบายก่อนเด้อ บายป้าลุงนะบายบาย บายบายจุ๊บละ บายบาย บายบายหันเบิ่งกล้องนะลูกเอ้ย บายบายจุ๊บละเด้อ บายบายเห็นดู จุ๊บละจุ๊บละจุ๊บละ จุ๊บบายบาย บายบายอย่าไปกัดเสืออย่าไปกัดเสือ อิ่มเลยอย่าไปกัดเสือ อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยอิ่มแล้วไปแล้ว